นี่ครับผม Twitter Predator นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเกียร์ SRAM นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน เมื่อเช้าเรารีวิวเจ้าคันเล็กสีเขียวไปละ มีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากอยากได้ ชี้เป้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่า Twitter Predator ครับ ชุดเกียร์ SRAM หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิ้วครับ คันนี้เป็นเฟรมคาร์บอนนะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คลม ล้ออลูมิเนียม ยางให้มาเป็นของ Maxxis ครับผม ขนาดอยู่ที่นะฮะ ยี่สิบเก้าคูณสองจุดหนึ่ง หกสิบห้า พี เอส ไอ ครับ ล้อเป็นของ Retrospect สวยมาก ยังไม่ได้ขี่นะ ป้ายยังอยู่เลย เบาะที่ให้มาก็เป็นเบาะเจลนะฮะ จาก Twitter ก็ค่อนข้างนุ่มครับ หลักอานก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงจะอยู่ตรงนี้ซ่อนไว้ สวยทีเดียว ตัวนี้คอก็จะเป็น taper แล้วนะครับ ไล่ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นแหวนรองคอเป็นคาร์บอนนะฮะ ให้มาสามชิ้น สเต็มอลูมิเนียม แฮนด์อลูมิเนียมครับ ยาว เจ็ดร้อยยี่สิบ ปลอกมือเป็นที่ผมดูมันเป็นคล้ายๆหนังนะ มีเย็บอยู่ สวยดี ตัวนี้ให้มาเป็นดิสน้ำมันของเทคโตรนะครับ มือ shifter เป็นของ SRAM ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรีโมทล็อกโช้ค ดุมตัวนี้นะครับเป็นแกนรุ่นใหม่แล้ว เป็นแกนใหญ่ เป็นเพลาแกนใหญ่ ตัวดุมก็เป็นของ Retrospect นะครับ เอ่อ ตามสเปคเขาบอกว่าเป็นหกแบริ่งเนาะ ข้างหน้าสอง ข้างหลังสี่ ดิสเบรกน้ำมันครับ สวยเลย ยางดอกสะใจมาก ชุดเกียร์นะครับก็เป็นของ SRAM นะครับ เฟืองหลังนะฮะมีอยู่ สิบสอง เฟือง เฟืองใหญ่นี่อยู่ที่ ห้าสิบ นะฮะ เฟืองเล็ก สิบเอ็ด ไล่ลงมาตรงนี้ ชุดจานหน้าครับ สามสิบสี่ ฟันครับ SRAM Eagle นะครับ ขาจานก็เป็นของ SRAM อย่างนี้เขาเรียกอะไรกะโหลกกวงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่มันโบอยู่ แล้วก็บันไดเป็นแบริ่งครับ อันนี้เปลี่ยนเองนะ เป็นเฟรมคาร์บอนครับ ซ่อนสายนะฮะ สายก็จะเข้าจากข้างบนลงมาตรงคอตรงนี้ แล้วก็หายเข้าไปเลย มาโผล่อีกทีตรงนี้เลยนะฮะ เข้าชุดเกียร์ อันนี้ยังไม่ได้ขี่ ผมขอรีวิวก่อนว่า รถเป็นแบบนี้ ส่วน จุ๊บเป็นจุ๊บเล็ก เอ วี ครับ องศาเฟรมสวยมาก ส่วนรายละเอียดนะฮะของเจ้า Twitter Predator นะครับ เอส เอ็กซ์ Pro ตัวนี้นะฮะ ก็ เป็นเฟรมคาร์บอนนาโนซ่อนสายนะครับ ขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี อี พี เอส นะครับผม แล้วก็โช้คหน้าเป็นโช้คลมนะฮะ รีโมทปรับล็อกได้ ชุดขับเป็น SRAM เอส เอ็กซ์ สิบสอง Speed มือเกียร์เป็น SRAM เอส เอ็กซ์ ตีนผี SRAM เอส เอ็กซ์ จานหน้า SRAM เอส เอ็กซ์ นะครับ สามสิบสี่ ฟัน กระโหลกกวงนะครับผม แล้วก็ เฟืองหลังเป็น SRAM เอส เอ็กซ์ สิบสอง Speed สิบเอ็ด ห้าสิบ โซ่ก็เป็น SRAM สิบสอง Speed ขนาดวงล้อ ยี่สิบเก้า ยาง Maxxis นะครับ น้ำหนัก ในสเปคเขาบอกว่าชั่งจาก ไซส์ สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ เก้าจุดแปด กิโลนะครับผม ก็ราคาตัวนี้ เห็นบางร้านตั้งไว้ สามหมื่น นะฮะ ลดเหลือ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับ ลองหาดู
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนก็ตั้งแต่ทำคลิปจักรยานมาเรายังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลยเนาะยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะก็ วันนี้มีโอกาสนะครับทำรีวิวเจ้า Twitter Predator นะครับชุดเกียร์ SRAM กับเจ้าบาเนียนอีกรอบหนึ่ง ก็เลยอยากจะมาพบมาคุยกับเพื่อนๆทุกคนให้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างเนาะก็ชื่อมี่เขมนิจนะครับสวัสดีครับผมดีใจมากฮะที่มีคนติดต่อกลับมาสอบถามเรื่องจักรยานนะฮะไม่ไม่ซื้อไม่ได้ซื้อกับผมนะบางคนก็ ถามว่าจะซื้อรุ่นนั้นรุ่นนี้โอเคไหมดีหรือเปล่าขี่ได้ไหมความสูงเท่านั้นเท่านี้ซึ่งจริงๆผมบอกเลยว่าผมผมไม่ได้กูรูจักรยานไม่ได้มีความรู้อะไรเนาะ แค่สมัยเด็กๆมันเป็น เด็กๆอะเนาะขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ยกล้อไปกับเพื่อนๆขี่เล่นกันสนุกสนานนะฮะ พอโตขึ้นมามันก็ยังมีความรู้สึกว่าเรายังชอบกับจักรยานพวกนี้อยู่ก็เลย เก็บเงินซื้อ มาแต่งเล่นไปเรื่อยเปื่อยเนาะมีเวลาก็ทำกันไปฆ่าเวลาให้มันเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แนะนำกันเข้ามาสอบถามเข้ามา add เฟซมา add ไลน์มานะฮะโทรมา ปรึกษายังไม่อยากเจ็บตัวพี่ครับผมขี่รุ่นนี้ดีไหมรุ่นนั้นได้ไหม ผมเจ็บให้ <laughs> ก็นะบางทีมันก็ไม่ได้เจ็บหรอกครับก็บางทีซื้อมาเราลองขี่แล้วมันไม่ดีเราก็แนะนำเพื่อนไปแนะนำทุกคนไปที่ติดต่อเข้ามาว่า มันเป็นอย่างนี้นะ character รถรุ่นนั้นรุ่นนี้มันพับไม่ได้หรือมันพับแล้วมันไม่แนบไม่เนียน ล้อมันเล็กไป เตี้ยไปสูงไป มันมี องค์ประกอบเยอะแยะเลยที่บางคนเขาอยากรู้เขาก็โทรมาถามพี่รุ่นนี้บันไดมันพับดีไหมรุ่นนี้บันได แข็งแรงไหมคอแข็งแรงไหมรถหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ดีใจครับที่ทุกคน add เฟซ add ไลน์กันเข้ามานะฮะขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะฮะก็โทรมาไลน์มาเป็นเพื่อนกัน อยู่ในไลน์ก็มาบอกว่าเฮ้ยคือใจผมเนี่ยอยากได้เสือหมอบมานานมาก แต่ก็ด้วยคือตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมมาซื้อบ้านอยู่แถว เอ่อเซ็นทรัลศาลายานะครับซึ่งหลังบ้านเนี่ยถนนหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นถนนเส้นที่ ไป ตลาดท่านานครชัยศรีเช้าๆเนี่ยเสือหมอบเขาปั่นกันมาเยอะมาก เราก็ชอบเราอยากได้แต่เนี่ยด้วยความที่เนี่ย รูปร่างอย่างเงี้ยกลมๆ แอบหมีเป็นหุ่นหมีนิดนึง จะขี่เสือหมอบจะก้มมันก็คงลำบากผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเอ็ดประมาณเนี้ย แต่มีความรู้สึกว่า มันน่าจะขี่ยากด้วยแต่ใจชอบใจอยากได้มากก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขี่รถพับมาหลายคันละ แล้วก็เคยซื้อเสือภูเขามารุ่นหนึ่งโอเคมากเลยขี่ดีเป็นเทคมารีนหกนะฮะเป็นของปีนี้แหละสีเทา เอ๊ะใช่ไหมสีเทาสีเทาที่ผมที่ผมขายไป ก็ซื้อมาตอนนั้นขี่ดีมากหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ ขี่ดีแต่แต่ ก็คือ มองว่าชุดเกียร์ที่มันแถมมากับโช้คหน้าเนี่ยมันเป็นโช้คน้ำมัน ชุดเกียร์ที่แถมมาเป็นตอนนั้นน่าจะเป็นอัลตัสนะก็ไม่ไม่ได้ชุดเกียร์ไม่ได้แพงอะไรแต่รถมันขี่ดีจริงๆนะครับก็ไม่ได้มีเพื่อนขอซื้อต่อไปก็เลยขายไปแล้วจากนั้นก็ไปลองเป็น เอ่อ ที เอ็น เอ็กซ์ ที เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน น่าจะใช่นะ ที เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน เป็น ยี่สิบเจ็ดจุด ห้า โช้คลมเหมือนกันนะฮะ ตัวนั้นเป็นเฟรมอลูมิเนียมก็ ก็ขี่ดี แล้วเพื่อนก็ขอซื้อต่อไปอีก ก็เลยขี่รถพับมาระยะหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลยอยากได้รถใหญ่ใจจะซื้อเสือหมอบนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า ไม่อยากก้มกับไม่อยากได้รถยางเล็ก เพราะว่า เราไม่เคยขี่ด้วยแหละ เราเห็นถนนข้างนอกเนี่ยมันมีทั้งหินทั้งฝาท่อทั้ง อะไรเยอะแยะเลย เราก็กลัวว่ายางเล็กๆมันจะล้ม แล้วเราก็ก้มด้วย เราก็ ปวดหลังนะ แก่แล้วพูดตรงๆเลย <laughs> อ่า ก็เลย ไปหาซื้อรถไฮบริดมาคันหนึ่งเป็น เอ่อ Giant Escape สาม นะครับผม ก็นี่คันนี้เดี๋ยวเอารูปให้ดู อ่ะโอเค Giant Escape สาม นะครับ ก็ซื้อมาตามหาเลยช่วง ช่วงปีนี้แหละ ไปตามหามามันไม่เจอมันไม่มีรถ อืม ไปเจอได้มาที่หนึ่งนะครับ จากร้านเอมไบแถวเมืองทองธานีนะฮะ ก็ได้มา ขี่ดีไหม ขี่ดีครับ เดิมๆมันมา มันก็ขี่นุ่มดีนะ ยางมันเป็น เจ็ดร้อย คูณสามสิบแปด นะครับ ขี่ดีมาก แต่ด้วยความซนเนี่ยฮะ ก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนสเต็มคาร์บอน แฮนด์คาร์บอน หลักอานคาร์บอน เปลี่ยน อานใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ เปลี่ยน เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนบันไดใหม่ ทำนู่นนี่นั่นไป สรุป มันก็สวยนะ มันก็เบาขึ้น แต่ก็ซนไปเปลี่ยนยาง จาก เจ็ดร้อย คูณสามสิบแปด ออกมาเป็นเหลือ เจ็ดร้อย คูณยี่สิบห้า ยางเล็ก อยากได้เสือหมอบ <laughs> สุดท้ายขี่ได้วันเดียว กระแทก ยางเล็ก กระแทกมาก กลับมาโห เจ็บไปหมดเลย ทั้งมือทั้งตูด ก็เลยขาย ถอดยางขาย ไปซื้อเป็น เจ็ดร้อย คูณ อ่า ไปซื้อมาเป็น เจ็ดร้อย คูณ รู้สึกจะเป็นเสือ เออ ซื้อมา เจ็ดร้อย คูณสามสิบห้า ใส่ ก็ขี่ดีครับ เหมือนเดิม สุดท้ายเพื่อนมาเห็นบอกสวยขอซื้อต่อ <laughs> ก็เพื่อนมารับไปแล้ว เอาไปหัวหิน แล้วก็ สามสี่ วันที่ผ่านมานี่นะครับ ยาวนิดนึงนะ ห้านาที หกนาทีแล้ว เมาส์ขอเมาส์หน่อย เก็บกด ก็ไปหาซื้อรถมาหลายคัน ไปหาดูมา ก็ไปดูตั้งแต่เสือหมอบเป็น เอ่อ แบ็คเกอร์นะครับ เอ ทู หมื่นกลางๆ ก็กะว่าเอาวะ ซื้อมาลองขี่ดูไม่แพงมาก ไม่น่าเจ็บตัว เดี๋ยวเบื่อก็ขายทิ้ง ยังไม่ทันซื้อเลย ก็ไปเดินหาร้านนู้นร้านนี้จนไปได้ร้านหนึ่งมาที่ เอ่อ แถวพระรามสามนะครับ เป็นร้านดังแถวพระรามสาม อ่า ผมจำชื่อร้านไม่ได้ อะไรนะ เดี๋ยวผมนึกชื่อไม่ออก โปรไบค์ โปรไบค์พระรามสามนะครับ ก็เข้าไปทางร้านก็แนะนำดีมาก คือเข้าไปดูว่า มาขอดูจักรยานเขาก็พี่เขาก็พาดูเนาะ ไปเจอเสือหมอบคันหนึ่งเขาแนะนำมาว่าเหมาะกับผมมาก เป็น เทค รุ่นเช็คพอยต์นะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท อยากได้ไหมอยากได้ยางใหญ่ ชุดเกียร์ผมเห็นวันนั้นผมจำไม่ได้นะไม่รู้ไม่รู้พูดถูกหรือผิดนะ G จี พี เอ็กซ์ หรือเปล่าอะไรสักอย่างนี่แหละ สวยครับเป็นเฟรมคาร์บอนยางใหญ่ สวยมากเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ก็เลยกลับมาคุยกับแฟนว่า มันราคามันค่อนข้างสูงแหละคือเราไม่ได้เอาไปแข่งกับใครเนาะเราไปขี่เล่นออกกำลังกายเฉยๆพี่เขาบอกว่ามันเหมาะกับเรานะแล้วเขาเคยมาผ่านถนนแถวนี้เขาก็บอกว่าโอเคตอนนี้ก็คันนั้นก็เลย กำลังอยู่ในที่ประชุมนะฮะต้องรอแม่บ้านอนุมัติ <laughs> ก็ พี่เขาบอกว่าลองกลับไปตัดสินใจดูราคามันมันค่อนข้างสูงแต่ถ้าซื้อเขาเขาว่าจบนะ เราก็เลยอืมกลับมาคิดก่อนโอเคหลังจากนั้นพอกลับมาคิดเสร็จปุ๊บก็ มีเฮียท่านหนึ่งนะครับที่รู้จักร้านจักรยานแถวนี้แหละเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ทำไมไม่ขี่เสือภูเขาเหมือนเดิมถนนแถวนี้มันไม่ดีขี่เสือภูเขาเถอะก็เลยไปดูเป็น Twister ตัว Leopard ตัวนั้นก็ไม่แพงก็ไม่กี่บาท จะซื้อเฟรมคาร์บอนโช้คลม เฮียก็แนะนำว่าไหนๆจะซื้อแล้วก็เล่นเป็น Twister Predator ตัวนี้เลยนะครับเป็น ชุดเกียร์ SRAM เขาบอกว่า ดีกว่าจบกว่า ก็เลยซื้อมา แต่ยังไม่ได้ขี่ก็เลยมารีวิวอันนี้ให้ดูก่อนว่ารถมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองขี่แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีว่าหลังจากขี่แล้วรถมันเป็นยังไงนะครับแต่แต่ที่ลองในหมู่บ้านสั้นๆเนี่ยประมาณโลสองโลก็รู้สึกว่ามันไหลดีนะมันไหลมันเบามันลื่นแล้วก็เกียร์ SRAM ผมมีความรู้สึกว่าเกียร์ SRAM เวลามันเข้าทีเนี่ยมัน เออมันเข้าอ่ะ shift เกียร์ตึกตึกตึกคือเออแม่งเข้า <laughs> ซึ่ง Shimano เมื่อก่อนที่เคยใช้มาอย่างหนึ่งศูนย์ห้า โซล่าอะไรพวกนั้นน่ะเอาเอาตัดใช่ไหมเขาเรียกเกียร์เอาตัดผมไม่แน่ใจนะเอาตัดหรือเอาตุดอะไรเนี่ยแหละ มันก็เข้าแบบนุ่มๆเปลี่ยนกึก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 ไอ้นี่เปล่าพอเปลี่ยนกึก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 เลยคือแบบ เข้าดีมากเป๊ะค่อนข้างชัวร์ก็ถือว่าถือว่าคุ้มนะแต่ยังไม่ได้ลองทางไกล ก็ปกติผมจะปั่นอยู่เส้นนครชัยศรีเนี่ยครับประมาณไปกลับก็ไม่ไกลครับประมาณยี่สิบโลทุกเช้านะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีนึงขอลองก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะฮะขอบคุณมากๆเลยก็คลิปนี้ยาวหน่อยสิบนาทีแล้ว ตรงช่วงพูดเนี่ยนะตรงช่วงรีวิวรถเมื่อกี้ยังไม่ไม่เกี่ยวเนาะ ยาวนิดนึงก็ขอบคุณครับยังไม่เคยไม่เคยออกออกมาพูดมาคุยก็อายอายอยู่แต่ก็ ดีใจครับที่มีคนติดตามกลับเข้ามาเยอะใน ไลน์กับในเฟซนะในใน YouTube ผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าผมไม่ได้มีรายได้อะไรอยู่แล้วก็เป็นแค่การซื้อรถจักรยานมาใช้นะครับมาใช้มาลองดูว่า โอเคเบื้องต้นเอารถเข้ามามันเป็นยังไงชุดอะไรที่แถมมาครบไหมเพื่อนได้มาดูกันนะฮะแล้วก็ ขี่ไปแล้วมันเป็นยังไง ดีไหมไหลไหมลื่นไหมหนักไหมสูงต่ำซึ่งมีคนติดต่อเข้ามาถามตรงนี้ค่อนข้างเยอะมาก นะครับก็ก็โอเคครับถามได้เนาะถามได้เลย add ไลน์ add เฟซเลย ถามมาได้เลยเนาะถามใน YouTube บางทีผมผมไม่ได้ดูจริงมันเตือนแต่ไม่รู้มันเตือนอะไรก็เลยไม่ได้เข้ามาตอบตอบช้าตอบเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็มีอะไรก็ทักมาได้เลยในไลน์ในเฟซนะครับก็ รีบจะตอบให้เลยถ้ารู้เนาะอยากรู้อะไรก็ถามมาได้ครับมีอะไรก็คุยกันได้นะฮะเพื่อนกันขี่ด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันเจ็บตัวก่อนจะได้เพื่อนจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันนะครับ มีอะไรถามมาตอบได้ตอบให้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ชมคลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงก็ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้ามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมเจ้า Trek Checkpoint นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทมันอาจจะ แพงไหมหรอมีคนก็บอกว่าแพงนะแต่มันก็ไม่ได้แพงที่สุดแต่ถามว่าแพงไหมสำหรับผมก็โอเคราคามันสูงนิดนึงถ้ามันจบมันก็ก็โอเค แต่เดี๋ยวขอปรึกษา คนนู้นก่อนปรึกษาแฟนก่อนเดี๋ยวโดนด่า <laughs> ทำอะไรเราก็ต้องคุยกันต้องปรึกษากันเนาะในบ้านครอบครัวจะไปตัดสินใจคนเดียวไม่ได้โอเคยาวนิดนึงขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมมีอะไรก็คุยกันได้เหมือนเดิมครับกันเองเพื่อนกัน มีเขมนิจสวัสดีครับผม